สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ดิฉันนางพิมพ์ใจวงศ์อนุนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ วันนี้หนูจะพาไปถอดองค์ความรู้ของพ่อสุริยันพิเชษฐ์พงษ์วิมุตติประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอบ้านไผ่ มีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
จากนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรขึ้นในปีพ.ศ. 2557 จำนวน 882 ศูนย์ทั่วประเทศ ในปีพ.ศ. 2558 นายวีระสมถะเกษตรอำเภอบ้านไผ่ในขณะนั้น และนางจารุวรรณบุญนำพาเกษตรประจำตำบลในเมือง ได้ลงพื้นที่ขอความร่วมมือนายสุริยันพิเชษฐ์พงษ์วิมุตติขอใช้พื้นที่เพื่อจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือเรียกว่าสพก.จากบริบทพื้นที่เกษตรกรในอำเภอบ้านไผ่ประมาณ90% จะปลูกข้าว และปัญหาที่เกิดกับเกษตรกรคือ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น มีการใช้ปัจจัยการผลิตสูง เมล็ดพันธุ์ดีมีราคาสูง ปุ๋ยแพง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ โรคและแมลงระบาดทำให้ผลผลิตที่ได้มีปริมาณน้อยและไม่มีคุณภาพ เนื่องจากการจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพแล้วนั้น การเข้าถึงองค์ความรู้และเทคโนโลยียังเป็นไปได้น้อย สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่จึงเล็งเห็นพื้นที่ที่เหมาะสม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุริยันพิเชษฐ์พงษ์วุฒิประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอบ้านไผ่เกษตรกรต้นแบบของอำเภอบ้านไผ่วันนี้ให้นำเรียนในเรื่องของกิจกรรมภายในศูนย์นะครับ ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านวิชาการด้านหลักงานหลักของศูนย์ ก็คือในเรื่องของข้าว ซึ่งเรามีพื้นที่ 900 กว่าไร่ เราเน้นในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ครับผม
นายสุริยันได้ตอบรับกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และได้ทำตามนโยบายของทางภาครัฐ และกรอบโครงการของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเสมอมา โดยศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีองค์ประกอบครบทั้ง 4 ด้าน คือเกษตรกรต้นแบบ แหล่งเรียนรู้ หลักสูตรการเรียนรู้และฐานเรียนรู้ พ่อสุริยันพิเชษฐ์พงษ์วิมุตติเกิดในครอบครัวที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และได้ช่วยครอบครัวทำการเกษตรมาตลอด ถึงแม้รับราชการเป็นครูก็ยังทำการเกษตรเป็นอาชีพรอง จนเมื่อปี 2554 ได้เกษียณราชการออกมา จึงได้มาทำการเกษตรเต็มตัว โดยทำการเกษตรแบบผสมผสานบนเนื้อที่ 22 ไร่ แต่มีการปลูกข้าวเป็นหลักบนพื้นที่ 12 ไร่ และพื้นที่อีก 10 ไร่ได้มีการแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกมะนาว บ่อซีเมนต์ คอกสัตว์ แปลงหญ้า ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกบ้าน และพื้นที่ปลูกผักสวนครัว ฐานเรียนรู้มีทั้งหมด 6 ฐานดังนี้ การปลูกข้าวแบบประณีตด้วยกล้าต้นเดียว
ฐานเรียนรู้นี้เป็นฐานเรียนรู้เรื่องข้าวโดยตรงนะครับ เป็นฐานเรียนรู้เรื่องข้าวเกษตรกรที่เข้ามาอบรมก็จะมาเรียนรู้เรื่องข้าว โดยใช้ประสบการณ์ตรง นะครับ learning by doing โดยการกระทำเราจะพี่น้องให้ได้เห็นของจริงว่าสิ่งที่เราทำอินทรีย์นั้น
การเลี้ยงสัตว์น้ำ ศาสตร์พระราชาและเศรษฐกิจพอเพียง ธนาคารน้ำใต้ดิน การแปรรูปสินค้าเกษตร และการเลี้ยงกวางลูซ่า แปลงเรียนรู้การปลูกข้าวด้วยกล้าต้นเดียว การไถกลบตอซัง การปลูกปอเทือง การใช้ปุ๋ยตามค่าสังเคราะห์ดิน การทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว การขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ระดับอำเภอ โดยคัดเลือกจากเกษตรกรต้นแบบสพก เกษตรกรของสพกเครือข่าย เกษตรกรผู้นำตำบลต่างๆ ผู้นำด้านการเกษตร ผู้ทรงคุณวุฒิในอำเภอบ้านไผ่ และเกษตรกรที่มีความตั้งใจในการเข้าอบรม มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง เป็นผู้มีจิตอาสามองเห็นประโยชน์ส่วนรวม ให้การสนับสนุนสพกทุกกิจกรรม ที่สพกร้องขอความช่วยเหลือจำนวน 20 ราย เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรร่วมกับคณะกรรมการสบกและผู้นำชุมชนคณะกรรมการสบกได้ร่วมกับกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อน และการดำเนินศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรไว้ดังนี้ 1. จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสบกอย่างน้อยไตรมาสละ1ครั้ง 2. จัดทำแผนพัฒนาสบกและสบกเครือข่าย เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. ประสานกับหน่วยงานภาคีเพื่อให้การสนับสนุนและแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ 4. คณะกรรมการสบกพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรที่มีความสนใจและตั้งใจจริงในการเข้าร่วมโครงการ การอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านต่างๆ
แรงบันดาลใจในการทำในเรื่องของเกษตรปลอดภัยนะครับ เรามีหลัก สำคัญที่ยึดมั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ สุขภาพในครัวเรือน สุขภาพของชุมชน และสุขภาพของผู้บริโภค เพราะนั้นแหล่งตรงนี้เป็นแหล่งในการผลิตข้าว อินทรีย์นะครับ ผลิตข้าวอินทรีย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่คืออินทรีย์ จากประสบการณ์ที่เราได้เห็นนี่ปรากฏว่า หลังจากที่ทำอินทรีย์แล้วสุขภาพต่างๆ ก็ดีขึ้นเป็นตามลำดับลำดามานะครับ โดยเฉพาะพื้นที่แห่งนี้นะครับ หน้าฝนนี่เราจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมไปหมด นั่นตัวบ่งชี้ว่าอินทรีย์ได้กลับคืนมาหาเราแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแบบอย่างให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ว่าการทำอินทรีย์นั้นไม่ได้ยุ่งยากเลย แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนก็จะมีสุขภาพดี ก็จะเป็นการ ก็จะเป็นการที่จะไม่ต้องไปพบหมอ สาธารณสุขเองก็จะมีงานน้อยลงนะครับ เพราะทุกคนมีสุขภาพดีครับผมครับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินกิจกรรม ในช่วงแรก ๆ นั้นเราจะพบปัญหาว่าในการผลิตข้าวอินทรีย์นั้นจะเป็นปัญหา คือเกษตรกรยังติดอยู่ในการใช้สารเคมีนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องค่อยทำค่อยปรับเปลี่ยน การปรับเปลี่ยนของเราก็คือเราทำเป็นต้นแบบ ต้นแบบก็คือตั้งแต่การไถกบตอซังข้าว หลังจากไถกบตอซังข้าวแล้วเราก็ปลูกปอเทือง หลังจากปลูกปอเทืองเราก็ปรับปรุงดินโดยการไถกบปอเทืองอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราทำตรงนี้ทำให้ผลผลิตข้าวได้ปริมาณมากขึ้น ซึ่งในตอนแรกๆนั้นปริมาณอาจจะได้น้อยนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของสุขภาพและราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิม เพราะเป็นข้าวปลอดภัยข้าวอินทรีย์นะครับ ตรงนี้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรดีขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทำในขณะนี้เราได้รับมาตรฐานข้าวอินทรีย์แล้วนะครับ ซึ่งพี่น้องมีความภูมิใจและก็ดีใจนะครับ ที่เราได้ทำข้าวตรงนี้ และคิดว่าในโอกาสข้างหน้าข้าวบ้านโสกจานนี้จะเป็นที่เลื่องลือนะครับ และสามารถที่จะออกจำหน่ายสู่พี่น้องได้นะครับ
การขยายผลสู่เกษตรกรอื่น ๆ มีดังนี้ 1. เกษตรกรผู้นำที่เข้ามาเรียนรู้ได้นำหลักการปฏิบัติของเกษตรกรต้นแบบ ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง และได้พัฒนาเป็นศูนย์เครือข่ายศพกจำนวน 16 เครือข่าย 2. เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 46 ราย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาดูงานจากแปลงเรียนรู้ที่ศพก แล้วนำไปปฏิบัติจนผ่านการประเมินเตรียมความพร้อมของกลุ่ม ตั้งแต่ปี 2562 เป็นเวลา 3 ปี และได้รับการประเมินแปลงให้ได้รับรองแหล่งผลิตข้าวอินทรีย์ในปี 2564